สวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ กุ้งกุลาตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยครับ สำหรับเครื่องก็จะมีกระเทียมบุบ หอมแดงบุบ ขิงแว่น รากผักชีครับ แล้วก็สามชั้นหั่นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอามันแข็งก็ได้ครับ พริกไทยเม็ด บุบๆมันหน่อยครับ แล้วก็ ต้นหอมเอาเฉพาะหัวหัวนะครับ เฉพาะแบบนี้ แล้วก็รากผักชีนี่แหละครับ ส่วนอันนี้จะเอาไปทอดให้มันหอมๆก่อนนะครับ ตั้งน้ำมันเอาเครื่องนี้ลงไปทอดเลยครับ ให้หอมๆเลย มันต้องกรอบนะครับ แค่นี้พอครับ แค่นี้พอนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผ่าหลังกุ้งนะครับ เอาหนวดเอาอะไรมันออก เอาขามันออก ผ่าหลังเสร็จแล้วครับ เอาเส้นดำออกเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ต่อไป วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้เราก็จะมาตัดก่อนนะ ครับได้ครับ ตัดให้ สั้นหน่อย เชฟทำกับข้าวอยู่ เราตัดแล้วเราก็ เอาของที่เรา ทอดไว้ลงไปในนี้เลยครับเนี่ย แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ต่อไปก็จะใส่ ซีอิ๊วดำใน ในเส้นลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่พอมีสีไม่จะไม่เอาดำมากครับ แล้วก็หาอะไรมาคลุกตรงนี้เลยหรือว่าจะคลุกข้างนอกค่อยมาใส่ก็ได้นะ เนี่ย พอได้แบบนี้แล้วก็เอากุ้งใส่ไปเลยครับ กุ้งวางลงไปเลย กุ้งเต็มๆครับ ต่อไปก็จะทำ ทำน้ำราดครับ ลืมใส่เลยครับตามขั้นตอนไปหน่อยครับ ใส่ทีหลัง ใส่ในนี้เลยนะครับเลยครับ เพื่อไม่ให้มัน ใส่ลงไปเลยแค่นี้เอง ทำน้ำราดครับ น้ำมันหอยครับ มันหอยลงไป ต่อด้วย ต่อด้วย น้ำตาลทรายครับ ชูรสก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับน้ำตาลทรายสัก ช้อนครึ่งครับ ช้อนชานะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันงาครับ น้ำมันงา เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วก็คนให้ละลายครับผม ได้น้ำราดแล้วครับแล้วก็ราดลงไปในนี้เลย เตรียมอบเลยครับ เตรียมอบเลยครับเปิดไฟ ตั้ง ปิดฝาครับ รอ รอให้มันเดือดก่อน